第二十五课，他学得很好。บทที่ยี่สิบห้าเขาเรียนได้ดีมาก บทสนทนาที่หนึ่งค่ะ หัวข้อคือ他学得很好แปลว่าเขาเรียนได้ดีมาก老师พูดค่ะว่า罗兰电视台想请留学生表演一个汉语节目，你愿意去吗？คุณครูถามหลัวหลานว่าหลัวหลาน สถานีโทรทัศน์อยากเชิญนักเรียนแลกเปลี่ยนไปแสดงรายการเกี่ยวกับภาษาจีนสักหนึ่งรายการ คุณยินดีไปไหม ถ้าแปลว่ารายการแล้วงง ลองเปลี่ยนเป็นแปลว่าโชว์ดูค่ะ ก็คือ สถานีโทรทัศน์อยากเชิญนักเรียนแลกเปลี่ยนไปแสดงโชว์เกี่ยวกับภาษาจีนหนึ่งโชว์ คุณยินดีไปไหม แบบนี้ก็ได้นะคะ ให้สังเกตค่ะว่าจริงๆคำว่าเจ๋หมู่ก็คือแปลว่ารายการเนอะซึ่งเป็นคำนาม แต่คำว่าเก้อในที่นี้เป็นลักษณะนามของเจ๋มู่ค่ะ เป็นลักษณะนามของรายการ ซึ่งภาษาไทยก็คือแปลว่ารายการหนึ่งรายการ โอเคป่ะคะ ดังนั้นในที่นี้เก้อก็เลยต้องแปลว่ารายการเหมือนกันค่ะ ต่อไปหลัวหลานบอกว่า老师我不想去หลัวหลานบอกว่าคุณครูฉันไม่อยากไป ต่อไปค่ะ คุณครูเลยถามว่า为什么ก็คือเพราะอะไรล่ะหลัวหลาน我汉语说得不好也不会表演หลัวหลานบอกว่าภาษาจีนของฉันพูดได้ไม่ดี แล้วก็แสดงไม่เป็นด้วยแย่แปลว่าก็ด้วยหรือก็เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะเราชื่อบอกว่า你学得不错有很大进步汉语水平提高得很快แปลว่า คุณเรียนได้ไม่เลวเลย มีความก้าวหน้าเยอะขึ้นมาก ระดับภาษาจีนก็พัฒนาได้เร็วมาก ปกติต้าแปลว่าใหญ่นะคะ แต่ในที่นี้ถ้าบอกว่าก้าวหน้าใหญ่มาก มันก็ดูแปลกๆใช่ไหม ให้แปลเป็นว่ามีความก้าวหน้าเยอะมากไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะหลัวหลานบอกต่อ哪里我发音发得不准，说的也不流利，让玛丽去吧，她汉语学得很好，说得很流利。玛丽还会唱京剧。แปลว่า ที่ไหนกันหนาหลี่ในที่นี้ไม่ใช่ถามว่าสถานที่ไหนนะคะหนาหลี่เป็นเหมือนคำถ่อมตัวนะคะเวลาที่มีใครชมซึ่งด้านบนเหล่าซือเขาชมใช่ไหมว่ามีความก้าวหน้าไปเยอะมากระดับภาษาจีนก็พัฒนาได้เร็วมาก หลัวหลานเขาก็เลยถ่อมตัวค่ะเลยบอกว่าหนาหลี่ก็คือที่ไหนกันคะคุณครู แล้วเขาก็บอกต่อค่ะว่า我发音发的不准ก็คือการออกเสียงของฉันน่ะยังออกได้ไม่ถูกต้องจุนหมายถึงถูกต้องหรือชัดเจนนะคะถ้าเป็นเรื่องของการพูดคำว่าจุนหมายถึงพูดได้ชัดเจนสำเนียงเป๊ะประมาณนี้ค่ะ ต่อมายังบอกต่ออีกว่า说的也不流利ก็คือพูดได้ก็ไม่คล่องแคล่วด้วย แล้วเขาก็ร่างให้ ให้ใครคะ ร่างหมาลี่ชี่ปะก็คือให้แมรี่ไปเถอะให้ไปแทนเขานั่นเอง他汉语学得很好ก็คือภาษาจีนของเขาอะเรียนได้ดีมาก说得很流利ก็คือพูดได้คล่องแคล่วมาก玛丽还会唱京剧หมายถึงแมรี่ยังร้องงิ้วปักกิ่งเป็นด้วยนะคะ老师是吗？他京剧唱得怎么样？คุณครูถามว่าจริงเหรอ งิ้วปักกิ่งร้องได้เป็นอย่างไรบ้าง罗兰，王老师说他唱得不错。罗兰บอกว่า คุณครูหวังได้บอกว่าเขาร้องได้ไม่เลว老师他怎么学得这么好แปลว่าทำไมเขาเรียนได้ดีอย่างนี้นะ罗兰他非常努力也很认真แปลว่าเขาขยันมากๆเลยแล้วก็ตั้งใจมากด้วย จบไปแล้วค่ะบทสนทนาที่หนึ่งต่อมาค่ะบทสนทนาที่สองหัวข้อคือ他每天都起得很早แปลว่าทุกวันเขา ตื่นนอนเช้ามาก 麦克老师，您看他太极拳打得怎么样？ไมค์บอกกับคุณครูว่าคุณครูครับ ท่านดูไทเก๊กของเขารำได้เป็นยังไงบ้าง老师ตอบว่า打得不错แปลว่ารำได้ไม่เลว ไมค์ยังบอกต่อค่ะว่า为学太极拳，他每天都起得很早。ไมค์พูดว่าเพื่อเรียนไทเก๊กเนี่ย ทุกวันเขาตื่นเช้ามาก เตอในที่นี้เป็นคำขยายค่ะ ภาษาไทยประโยคนี้เราไม่ต้องแปลก็ได้เนาะ ต่อไป老师麦克你喜欢什么运动老师ถามไหมว่าไหมคุณชอบกีฬาอะไร ไหมตอบว่า我喜欢跑步打篮球แปลว่าผมชอบวิ่งครับแล้วก็ชอบเล่นบาสเกตบอล老师刚才我看你跑得很快你篮球打得怎么样คุณครูบอกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นคุณวิ่งได้เร็วมากบาสเกตบอลของคุณเล่นได้เป็นยังไงบ้างล่ะไหมตอบว่า打得还可以老师您每天都来锻炼吗ไหมบอกคุณครูว่าเล่นได้ก็โอเคครับ还可以ก็คือก็โอเคก็พอไปได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถามคุณครูว่าคุณครูครับทุกวันท่านมาออกกำลังกายไหมครับโตแปลว่าล้วนแปลว่าทั้งหมดซึ่งในที่นี้เป็นคำขยายคำว่าเหมเทียนค่ะขยายคำว่าทุกวันประโยคนี้ก็เลยไม่ต้องใส่ไปเนาะไม่งั้นประโยคฟังแล้วแปลกๆค่ะต่อมาเราชื่อบอกว่า对我每天都坚持锻炼你呢老师ตอบว่าใช่แล้วฉันออกกำลังกายให้ต่อเนื่องทุกวันแล้วคุณล่ะตรงประโยคตรงกลางนี้ค่ะฉันออกกำลังกายให้ต่อเนื่องทุกวันจริงๆถ้าพูดเป็นภาษาที่ง่ายขึ้นก็เหมือนกับว่าฉันน่ะพยายามบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องทุกวันเจียนฉือเป็นการเหมือนยืนยันยืนหยัดที่จะทำต่อไปอย่างนี้ค่ะต่อมาค่ะ麦克我不常锻炼因为我晚上常常睡得很晚早上起得也很晚ไมค์บอกว่าผมออกกำลังกายไม่บ่อยเพราะว่าตอนกลางคืนผมนอนดึกมากอยู่บ่อยๆตอนเช้าก็ตื่นสายมากเช่นกันด้วย จบบทสนทนาที่สองค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของคำศัพท์生词แปลว่าศัพท์ใหม่นะคะ คำที่หนึ่ง电视台แปลว่าสถานีโทรทัศน์ ไถแปลว่าสถานี表演การแสดง节目รายการ愿意ยินดี为什么เพราะอะไร的เป็นคำเสริมค่ะ แปลว่าได้หรือแปลว่าอย่าง เช่นเหมือนในบทสนทนาเรียนได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมา不错แปลว่าไม่เลวชั่วแปลว่าผิดจิ้นปู่แปลว่าก้าวหน้า水平ระดับถีก้าวพัฒนาขึ้น快เร็ว哪里ปกติแปลว่าที่ไหนแต่ในบทสนทนานี้เป็นคำเหมือนกับภาษาสุภาพพูดถ่อมตัวค่ะว่าที่ไหนกันที่ไหนกันล่ะอย่างอารมณ์เนี้ยค่ะ准แปลว่าได้มาตรฐานหรือแปลว่าถูกต้องแม่นยำหลิวลี่แปลว่าคล่องแคล่ว这么ขนาดนี้那么ขนาดนั้น努力ขยัน认真ตั้งใจ看ดู为เพื่อเจ้าเช้า运动ออกกำลังกายเผาผู้วิ่งเผาก็แปลว่าวิ่งเหมือนกันนะคะ篮球บาสเกตบอลเฉียวแปลว่าลูกบอลค่ะ刚才แปลว่าเมื่อกี้可以ได้坚持แปลว่ายืนหยัดเพื่อที่จะทำต่อไปหรือแปลว่าทำให้ต่อเนื่องค่ะ因为เพราะว่าหวานสาย